แล้วเมื่อวานนี้คุณหมอปัตพงษ์ เกตสมบูรณ์ฮะรองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ปัตพงษ์เกตสมบูรณ์ หน่วยเวชศาสตร์ครอบครัวคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น นะ คุณหมอให้ความเห็นกรณีการจะเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดว่าขอพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยว่าไม่เห็นด้วย กัญชามีประโยชน์มากกว่าโทษ ปัญหาที่เกิดขึ้นควบคุมได้ ไม่ต้องเอากลับไปเป็นยาเสพติดปลดล็อกมาแล้วต้องมองไปข้างหน้านี่คือพืชสมุนไพรนี่คือพืชเศรษฐกิจมันจะลดค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ให้อย่างมหาศาลมันคือยารักษาผู้ป่วย ควรไปสนับสนุนให้เกิดการใช้ในทางที่เป็นประโยชน์แล้วควบคุมการใช้ที่ไม่พึงประสงค์
ค่ะ
แล้วที่สำคัญกัญชาเอามาใช้เลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกยาเสพติดตัวแรงๆได้ด้วย
อืม
มันมีงานวิจัยออกมาแล้ว นะแล้วทำไมเราไม่เดินไปเพื่อนั้น กลับจับเอากลับไปเป็นบัญชียาเสพติดอีก
ค่ะ
นะแล้วมันจะกระทบกับผู้คนอีกจำนวนมากครับ
อืม
ที่ใช้ประโยชน์จากกัญชาในทางสร้างสรรค์อยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ
การควบคุมที่ดีคือการออกกฎหมายเฉพาะมาไม่ใช่เอากลับไปเป็นยาเสพติดอีก อันนี้จากรองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ปัตพงษ์เกตสมบูรณ์
อืม ค่ะ